สวัสดีครับนะอยู่กับช่อง <laughs> Ahbout Channel นะครับนะ กับลงทัวร์ อี พี สามนะทำ อี พี ละปีพอนะเป็นเอ่อเออปีละ อี พี นะเที่ยวปีละครั้งนะครับผมวันนี้เราจะไปเขาใหญ่เราเล็กนี่ อี พีนี้
ผมไม่เล็กนะ
เขาใหญ่
<laughs> เออ อี พี นี้ชื่อว่าเขาใหญ่เราเล็กนะก่อนที่จะไปเขาใหญ่เรามาแวะคาเฟ่ก่อนชื่อคิดถึงบ้านคาเฟ่คลองหกนะ
เราเล็ก
ห่อหมกเด็ดมาก ต้องต้องจองเมื่อวานนะนะถ้าไม่จองก็คือจะไม่ได้กิน
มึงเคยกินแล้วเหรอ
เออเนาะเออยังนี่ว่ะ
ห่อหมกเด็ดมาก
เออแต่เขาบอกว่าต้องจองไงเออเลยแบบเด็ดมาก
อ่าเขาทำ
ไปเขาใหญ่นี้ก็ไม่ยังไม่มีที่เที่ยวนะครับแต่เราจะไปพักที่ kirimaya ศรีรามเทพนครนะ เติมเติมเติมท้ายเองนะมัน kirimaya เฉย นะครับแต่ทริปก็ยังไม่รู้นะแต่ว่ามีไปคาเฟ่ก่อน ส่วนที่เที่ยวเขาใหญ่ก็เดี๋ยวค่อยไปหาที่หลังนะกับอ่างเก็บน้ำเมืองอ่างเก็บน้ำสายศร kirimaya นี่ก็จองผ่าน Agoda นะได้ถูกกว่าโครงการลุงนะ ไอโครงการลุงเราเที่ยวด้วยกันนะนะครับบอกเลย แต่ <laughs> จริงๆนะถูกกว่าจริงๆไม่เชื่อก็ลองไป เทียบราคาดูได้นะครับผมนะ ฝากไลค์แชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคพร้อมแล้วไป คิดถึงบ้านคลองหกถึงแล้ว นี่เมื่อกี้เลยมาแล้ว นะถ้ามาจากฝั่งนู้นก็จอดฝั่งนู้นได้จอดได้ป่าววะพี่นุจอดได้เนาะ มันมีสะพานข้ามมาด้วยร้านเปิดหกเอ้ยร้านเปิดเจ็ดโมงปิด บ่ายสามนะมีห่อหมกจองไว้แล้ว นะนอกจากห่อหมกร้านคิดถึงบ้านก็มีหลายอย่างด้วยมีชุดอาหารเช้าด้วยนี่ โทส นี่นี่เอาป่ะชุดอาหารเช้าไข่ลวก เมนูเมนูก็เยอะนะนี่มีหลายเมนูมากทั้ง อาหารหนักๆนะลองมาเลือกดูได้นะไข่เจียวก็มี นี่ห่อหมกมาแล้ว
โอ้โหพุงไอ้พุง
พุง
พุงใบยอ นี้
ปลาช่อน
เนื้อปลาใบยอ
ใบยอ
เนื้อปลา
กระหล่ำ
อันนี้น่าจะกระหล่ำ
อ่าเป็นกะหล่ำ
อ่ะลอง
ใหญ่มากนะครับนะถ้าใครจะตามมากินก็ แต่สักอันหรือสองอันเนี่ยกำลังดีนะอันนี้ก็ไม่ใช่ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะนี่ นี่ดูมือผมนี่ โอ้ย
ออกเลยอ่ะ
ฟันนี่
แต่ว่าเยอะเยอะเยอะไปดีนะ
อ่า อืม รสชาติจัดจ้านมาก
กูก็สั่งใบยอตรงนี้ชอบใบยอ
เออ อร่อยจริง ข้าวเช้าไง
ต้องเช้าเบาๆไงเริ่มต้นมื้อเช้าเบา
breakfast ข้าวเช้าเบาๆ breakfast ก่อนขึ้นเขา
กลัวไม่มีแรง
เนื้อล้วนๆนะเนื้อ เน้นมาก นะไม่ใช่ป่นออกมาอยู่ในแบบ อะไรนะตัวพริกแกงนะ จัดจ้านด้วย เข้มข้น คนรักห่อหมกต้องลองมาชิม ห่อหมก lover ดีหอมมาก เมื่อกี้ค่าเสียหาย
เคลียร์ทีเดียว
ห้าร้อยนะครับห้าร้อยก็อิ่มจุกมากนะเป็นมื้อเช้าที่ หนักขนมพวกอะไรเขาก็น่ากินนะเมื่อกี้ผมเห็นมี toast มีอะไรแต่ว่าแบบจุกข้าวไปแหละข้าวให้เยอะมาก นะพวก toast พวกอะไรก็แบบ toast ชาเขียวอะไรเงี้ยช็อกโกแลตลาวาส้มอ่ะนี่ได้คุกกี้มาด้วยเดี๋ยวพี่ให้ พี่เจ้าของร้านให้คุกกี้ฟรีมาด้วย นี่ กินระหว่างทางนะไม่รู้ว่าจะถึงเขาใหญ่กี่โมงตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งละโอเค go to เขาใหญ่ เราเล็ก อันนี้เป็นจุดชมวิวกมสามสิบนะครับ
ตรงนี้มันจะมีป้ายมรดกโลกเว้ย
นี่ นี่ อ๋อ
ขาเดียวได้ขากลองใจยี่สิบสามโลเลยเหรอ
นี่ จุดชมวิว เออนี่ไปเลยเราไปก่อนนะนี่นี่ถึงแล้วอ่างเก็บน้ำสายศรนะครับนี่อ่างเก็บน้ำสายศร นี่มา ตอนเช้าๆนะเห็นในรูปมันมีหมอกด้วยนะถ้าขึ้นมาเช้าๆอ่ะ นะครับก็ลองดูสะดวกตอนไหนนี่ตอนนี้ประมาณ สิบโมงครึ่ง นะ อ๋อนี่คือเส้นทางธรรมชาติเหรอสามารถเดินชมได้นะ นี่คุณยิ้มมาไอ้นี่ก่อนนี่ไงถ้าใครบอกว่าถามว่าอ่างเก็บน้ำสายศรมาทำไมก็นี่มาเดิน มาเดินรอบอ่างได้ นะ
ต้องกลายต้องมาเป็นทาส
โอเค โอ้ นี่ เขตศึกษาธรรมชาติสองร้อยปีนะไม่ได้มีแค่ อ่างเก็บน้ำอย่างเดียว เห็นปะความสัมพันธ์ไทยสหรัฐด้วยเราไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอ
เราต้องเดินสองร้อยปีเลยนะ
<laughs> เส้นทางศึกษาธรรมชาติสองร้อยปีไทยสหรัฐ
นี่ต้องใช้เวลาเดินสองร้อยปีเลยนะ
ไม่ใช่
เราเหนื่อย
เฮ้ย นี่เขายินเนี่ยดูเนี่ยไหนเขาบอกว่าเราแบบจะโดนสหรัฐยึดประเทศเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยตั้งสองร้อยปี อ่ะต่อไปมาหอดูสัตว์หนองผักชีนะครับดูข้อมูลก่อนเส้นทางเก้าร้อยเมตรใช้เวลาเดินประมาณสามสิบนาทีสัตว์ป่าที่พบเส้นทางได้แก่กวางเก้งหมูป่าช้างอ้าว เพื่อความปลอดภัยอย่า ออกนอกเส้นทางก็ใช้เสียงขณะเดินป่ากรุณาอย่าหักหรือเด็ดสัมผัสพืชโปรดออกมาก่อน สิบแปดนาฬิกานะครับโอ้กวางเก้ง ป่าช้าง ก็จะมีจุดจอดรถให้นะก็จอดรถไว้ แล้วก็เดินไปได้ นี่เดินเข้าไปทางนี้ ระหว่างทางก็เป็นทุ่งหญ้าโล่งนะครับก็ สวยดีนะอากาศดีลมเย็นสบาย แม้แดดจะร้อนสักหน่อยนี่ สองข้างทางก็เป็นทุ่งหญ้าโล่ง นี่เจอหอแล้ว ต้นไม้บังหรือเปล่า ไกลๆตรงนู้น ก็หนึ่งเหนื่อยอยู่เก้าร้อยเมตรนี่ หอดูสัตว์หนองผักชี อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ป่าที่น่าจะเจอได้ที่ หนองผักชีนะครับก็มีกระทิงกวางป่าเม่น หมาใน หมูป่าช้างป่า นี่ด้านบนเขาก็มีที่นั่ง ให้ดูสัตว์
สัตว์
นะ ให้ดูสัตว์ นะเพิ่งเดินมา
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรแดงๆอ่ะ
อันนี้คือต้องเดินกลับเหรอหรือว่าเดินวน
ใช่เดินกลับเดินกลับ ก็ถือว่าโอ้ยลมเย็นนะครับก็ถือว่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ นะที่ หอดู สัตว์หนองผักชีนะวันนี้ลมเย็นมากเลย
ทะเลสวยมาก
นะก็ถือว่าสวยนะนะที่ถ่ายรูปให้ดูวิวเมื่อกี้ นะครับ โอเคนะครับนะก็ ถือว่าสูดอากาศบริสุทธิ์นี่ถอดแมสได้นะ นี่ หอดูสัตว์หนองผักชีนะนี่บรรยากาศดีมาก นี่ สุดยอดเลย นะ โอเคเดี๋ยวมูฟนะน่าจะลงแล้วแหละนะน่าจะลงจาก ตรงเขาใหญ่ละนะเพราะไม่มีอะไรละนะครับเดี๋ยวไปที่พักกัน โอเคโอ้ นี่บรรยากาศแบบนี้ feel แบบนี้นี่นึกถึงเพลงตอนเด็กๆเลยนะครับเพลง Lion King นะอากาศดีมาก ลาซิเพนยา ก็ นะครับแนะนำนะวันนี้เราไม่เจอนะเจอแต่ มดแมงปอตั๊กแตนนะครับนะถ้าอยาก เจอสัตว์ใหญ่แนะนำนะครับก็คือ ให้ ไปซาฟารีเวิลด์เลยนะครับนะเจอครบทุกอย่างนะช้างม้าวัวควาย นะ หรือไม่ kirimaya
คีรีวงศ์
ศรีรามเทพนคร
โอ้ยอลังการ
โอ้ใหญ่มากเลย ถึงแล้ว kirimaya นี่ตรงนี้จะเป็นห้องอาหารไทยนะครับ นี่ welcome drink นะครับ น้ำอะไรไม่รู้ สดชื่นดี เดินทางไปโดยรถกอล์ฟนะครับผมนะ ดูวิวด้วย เฮ้ยถึงแล้ว เอ เออนี่ห้องเป็นไทเพนทวิว อันนี้เป็นห้องเพนทวิวนะครับ จองมาในราคา สามพันแปดร้อย บาทผ่าน Agoda โอ้มีชานระเบียงด้วย นี่อ่ะก็จะมองเห็น ห้องอาหารไทยแล้วนี่กระโจมอะไรเนี่ย
ห้องพักที่เป็นเต็นท์
อ๋อเป็นห้องพักที่เป็นเต็นท์ นี่อุปกรณ์ที่เขาให้มี อันนี้เป็นแบบ king นะครับ bed king size ยุงกัดอะ king size อันนู้นจะเป็นอีกห้องนู้นจะเป็น twin bed เดี๋ยวพาไปดูห้องนู้นก่อน นี่ห้าหนึ่งห้า จะเป็น twin bed นี่ twin เป็นแบบนี้ โอเค ของที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย ป้าย ทำความสะอาด ป้าย clean room ต่างๆอ๋อนี่ เจลล้างมือ แล้วก็ แมส สองอันในตะกร้า ที่กันยุงนะแล้วก็มีเครื่องกาแฟด้วย นี่มีหลอดกาแฟให้ด้วย เปิดไงเนี่ย ตู้เย็นอยู่นี่ตู้เย็นก็มีน้ำแล้วก็เป๊ปซี่น้ำผลไม้ โอเคอ๋อนี่แก้วชามช้อนส้อม ของกิน มีถั่วมีขนมให้ แก้วชุดน้ำชาโอ้ดีมาก น้ำร้อน แก้ว โอเค ห้องน้ำก็มีอ่าง จากุซซี่ นะโอ้ล้าง มือแปรงฟันมีกล่อง อ๋อกล่องเครื่องอาบน้ำ น้ำน้ำเปล่าแก้ว ก็ โซนอาบน้ำ ก็ชักโครก ครับ ตู้เซฟไดร์เป่าผม โอเคห้องนี้ของ kirimaya นะก็พร้อมกับอาหารเช้านะครับก็ตอนนี้เขาก็ให้จองเป็นรอบนะครับมีสามรอบเขาก็จองรอบแปดโมงไปนะเพื่อนไม่อยากตื่นเช้า นะครับผมก็ประมาณนี้นะ ราคา สามพันแปดร้อย นะต่อห้องนะ ในห้องละ สามพันแปดร้อย ก็ ค่อนข้างก็ถูกกว่าใน หน้าเว็บนะจองใน Agoda นะครับจองใน Agoda ราคา สามพันแปดร้อย หนึ่งคืนนะก็ ลองมาดูได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ไปดูว่าข้าวเช้ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปไหนต่อก็ลอง จะพาไปนะครับตอนนี้ยังไม่มีแผนนะเดี๋ยว อันนี้ก่อนพาทัวร์ห้องก่อนนะที่ kirimaya โอเค ใช่ Secret Garden มันจะมีสวนดอกไม้แล้วก็มีซุ้มไม้ไผ่นะครับ ตอนนี้เขาปรับปรุงอยู่จะเปิดไปอีกสองสามวันนี้
ซุ้มถั่วเขียวต้องปลูกตรงนี้
นะก็เอ่อ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ตอนนี้ยี่สิบสองอ่าก็ก็คือมามาภายในอาทิตย์หน้าก็ ก็น่าจะได้ละเขาน่าจะเปิดปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับคนบาป นะเดี๋ยวนี้จะไปโซนที่เป็นแกลเลอรี่เป็นคาเฟ่แทน ครับผมนั่งรถกอล์ฟไป นี่ตรงอัตรานี้จะเป็นห้องใหญ่ มีริม take view แม่น้ำ นี่จะเป็นโซนคาเฟ่นะครับ มีเค้กอ่าเออปกติเขาจะมีจัดแสดงดอกไม้ไม่
ข้างในมีอะไร อ๋อ
เออแต่ตอนนี้เขาปรับปรุง นะ
เออเนี่ยเห็นไหมเขาจัดดอก
เออเขาก็เลยไม่ได้ให้ไปคนงานเต็มเลย นี่มีสโตนเฮนจ์ด้วย
ตรงนี้ก็ได้ครับ
นะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะเขากำลังปรับปรุงนะ ก็อาจจะใกล้ๆก็น่าจะเริ่มมี
เขาไม่ได้ไปถ่ายรูปเป็นคนงานทั้งนั้น
อะไรนะ
ตรงนั้นนึกว่า
เออเสียใจนะครับ นี่มาร้านหมูกระทะไม้เอกนะเป็นอาหารเย็นของเรา ในทริปเขาใหญ่ มีอะไรบ้างมีเซตหมู
อ๋อเขาขายเป็นเซต
อ่าหมูพิเศษสามร้อย
ก็เป็นมีเซตหมู
เซตหมูหมูพิเศษ
เซตหมูรวมมิตร หมูรวมมิตรชุดใหญ่ซีฟู้ดแล้วก็ add on ได้ข้างหลังค่ะ
อ๋อแค่ น้ำจิ้ม
เผ็ดนะฮะ
นี่มีน้ำจิ้มให้จิ้มหมูกระทะ หอมอยู่นะหอมอยู่นะ
เห็นเนาะมันต้องผสม
โอ้โอ้
น้ำ
ทำไมไม่เผ็ดอ่ะ
ชุด นี่เป็นชุดรวมมิตรนะครับรวมมิตรทะเลพร้อมกับผัก นี่
ผมมีแต่ทับทิมกรอบ
เอ่อสลิมด้วยอืม เออเผื่อใครแบบมาเขาใหญ่อยากกินหมูกระทะก็มาลองชิมร้านนี้ได้ชิมน้ำจิ้มก่อนเลย อืมก็เป็นรสชาติโอ้ยเผ็ดนะ น้ำจิ้มเผ็ดเลยอยู่
ฮะ
น้ำจิ้มเผ็ดอยู่ เป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะมีความเป็น เอกลักษณ์ของร้าน นี่เดี๋ยวมาก่อน อืม น้ำจิ้มเด็ดอยู่นะเผ็ดหวาน เด็ดเด็ดมาหมูกระทะ อืม อร่อยอร่อยน้ำจิ้มเด็ดนะหมูนุ่ม นะใคร มาเขาใหญ่อยากกินหมูกระทะก็ มาร้านไม้เอกหมูกระทะได้ เออ นี่ kirimaya นะครับตอนคืนนี่กลับมานี่เขามีประดับไฟด้วยนะมีใครมาพักก็เตรียมตัวถ่ายรูปกับไฟได้เลยนี่ตั้งแต่ด้านหน้าทางเข้าเลยนะครับผมเราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะเดี๋ยวพาไปดู อาหารเช้าว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ เขาใหญ่เราเล็กเดย์หนึ่งลาไปก่อน kirimaya